โดนเขาหลอกอีกแล้ว น้องแก้วไม่คิด ก่อนเคยช้ำใจ อยากได้เพชร ต้องมาโศกา น้ำตาเร็ด นึกว่าเพชรก็ยัง ไปโดนเขาหลอกอีกซ้ำ น้องไม่จำไว้มัน อย่าไปหลงเพลินกับเงินทอง พี่เองรักจริง กลับชิงชัง ต้องมานั่งช้ำใจ ที่ว่าพี่จน เจ้าจรนี้ แล้วเศรษฐีเป็นไง เขาหลอกเขาชน จนสมฤทัย เขาหลอกเขาลวง โอ้ย แม่พวงมาลัย มันสะใจแม่น้อง กลับมาเสียเถิดคนดี รักพี่นี้ต่อ
ร้องว่าอะไรจ้อย
อะไร
จบแล้วติ
จบแล้ว
เอา โอ้
อ้าว งงง
จบแล้วพะนะ เพลงร้องเพลงก็บ่จบ
งงงงงง ออกได้ไหมเนี่ย
บ่ได้ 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 บ่ได้
โอ้ย